ขอความสันติความประเสริฐจงประสบแก่พี่น้องผู้ศรัทธา ที่เดินทางมายังหน้าสถานทูตซาตานในวันนี้ ขอขอบคุณพี่น้องเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกๆท่านที่ได้เอื้อ อำนวยความสะดวกในการจัดชุมนุมเพื่อประกาศถึงความชั่วของรัฐเถื่อนไซออนิสต์ในวันนี้ หลังจากการประกาศของท่านอิหม่ามโคเมนีริดวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัยให้วัน ศุกร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนนั้นเป็นวันแห่งการ รำลึกถึง Al-Quds Al-Quds ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้หมายถึง โดมทองหรือ The Rock of Dome of the Rock หมายถึงกิบลัตแรกหรือทิศทางแรกที่มวลมนุษยชาติผินหน้าไปทำการนมัสการพระผู้เป็นเจ้า ท่านอิหม่ามโคเมนีได้ประกาศเพื่อที่จะให้มวลมุสลิมนั้นรู้ว่า วันศุกร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนให้พวกเรานั้นออกมาเป่าประกาศเพื่อที่จะให้ สถานที่แห่งนี้นั้น ได้ปลดปล่อยจากเอื้อมมือของเหล่าศัตรูมารร้ายในนามไซออนิสต์ซึ่งมีชาติมหาอำนาจสหรัฐอเมริกาเป็นผู้สนับสนุนอยู่ และทุกๆปี พี่น้องผู้ศรัทธาของเราทุกคนก็ร่วมกันเดินทาง เพื่อที่จะเรียกร้อง เพื่อที่จะตอบรับในการเชิญชวนในวันนั้น ดังนั้นในศุกร์สุดท้ายของรอมฎอนพวกเราก็จะมายืนอยู่ยังสถานที่แห่งนี้ตลอดไป ถึงแม้แม้ว่าสถานทูตอิสราเอลจะย้ายไปที่ไหนก็ตามจากหลังสวนมาสู่ตึกโอเชียนพวกเราก็จะยืนมารวมตัวกันที่นี่และก็ประกาศถึงความชั่วของอิสราเอลว่าอิสราเอลจงพินาศ อิสราเอลจงพินาศ อิสราเอลจงพินาศ เรามีสัญญาจากพระผู้เป็นเจ้าว่า วันหนึ่ง แผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จะต้องถูกปลดปล่อย ด้วยการตื่นตัวของอุมมะฮ์อิสลาม และปัจจุบันนี้เอง เรากำลังเห็นแล้วว่าชาติมุสลิมต่างๆในโลกนี้กำลังตื่นตัวอย่างยิ่ง หลายๆประเทศที่เกิดการพลิกผันทางการเมือง เกิดการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองใหม่ดังเช่นอียิปต์ หลังจากที่เขาได้จัดตั้งรัฐบาลได้ เขาประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัฐชั่วนี้นั่นจึงหมายถึงจุดจบแห่งรัฐซาตานไซออนิสต์ หลังจากที่ประเทศอิสลามต่างได้ตื่นตัวกันขึ้นมา แน่นอน ยิวไซออนิสต์ ซี ไอ เอ มอสซาดได้วางกลลวงต่างๆในการที่จะยับยั้ง การตื่นตัวของโลกอิสลาม เขาจึงได้ทำทุกวิถีทางในการสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นกับอุมมะอิสลามซึ่งเราจะเห็นได้ปัจจุบันในกลุ่มประเทศตะวันออกกลางนั้น มีความแตกแยกระหว่างนิกายเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะในซาอุดีอาระเบียก็ดี ไม่ว่าจะในบาห์เรนก็ดี ไม่ว่าจะในซีเรียก็ดีการเข่นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้นเพื่อที่จะโยนระเบิด ให้เกิดขึ้นกับประชาชาติอิสลามโดยการลืม หลับเลือนในการที่จะคิดบัญชีหรือคิดคดีกับพวกเขาอิสราเอลจงพินาศ อิสราเอลจงพินาศ อิสราเอลจงพินาศ ปัจจุบันนี้สถานการณ์การตื่นตัวของโลกอิสลามไม่ได้มีจำกัดเฉพาะในประเทศตะวันออกกลาง การกดขี่ที่เกิดขึ้นไม่ใช่มีเฉพาะที่ตะวันออกกลาง นางองซานซูจีถูกแลกกับอิสรภาพด้วยการเข่นฆ่าพี่น้องโรฮิงญาดังนั้นพี่น้องโรฮิงญาจึงถูกฆ่าเป็นจำนวนมากเหมือนผักเหมือนปลาเราจึงเห็นว่าเมื่อนางองซานซูจีได้รับอิสรภาพหลังจากที่นางฮิลลารีไปรับตัวสิ่งที่เขาสั่งสิ่งที่เขาจับมือกับมอสซาดหรืออิสราเอลนั้นก็คือจะต้องกระจายและส่งออกการเข่นฆ่ามุสลิมในภูมิภาคบ้านเราอเมริกาจงพินาศ อเมริกาจงพินาศ อเมริกาจงพินาศ เราจึงเห็นว่าสถานการณ์ในกลุ่มประเทศอาเซียนจึงเกิดการเข่นฆ่าพี่น้องมุสลิมพี่น้องชาวไทยรู้ไหมครับว่าทำไมเมื่อสักครู่ผมได้บอกแล้วว่าเขาต้องการที่จะทำลายเอกภาพของประชาชาติอิสลามโดยการโยนปัญหาขัดแย้งระหว่างนิกายให้เกิดขึ้นในกลุ่มประเทศตะวันออกกลางปัจจุบันนี้เขากำลังจะเสี้ยม ให้พี่น้องชาวพุทธ เกิดการปะทะกับพี่น้องมุสลิมซึ่งประเทศพม่าประเทศพม่าหรือสหภาพพม่าคือประเทศแรกที่เป็นเหยื่อของความชั่วร้ายอันนี้อเมริกาจงพินาศ อิสราเอลจงพินาศ อิสราเอลจงพินาศ แต่ผมก็จะบอกให้ชาวยิวไซออนิสต์ทั้งหมดรู้ว่า กลุ่มประชาชาติอิสลามโดยมีชีอะห์เป็นผู้นำท่านอายาตุลลอฮ์อาลีคามานาอีผู้นำสูงสุดการปฏิวั อิสลามแห่งอิหร่านดังรูปที่อยู่ด้านข้างนี้เป็นผู้ที่ชาญฉลาดและประกาศให้ประชาชาติอิสลามนั้นตื่นตัวโดยที่อย่าหลงกลลวงของมารในการสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นกับนิกายในมุสลิม และท่านยังกล่าวอีกว่าอย่าไปหลงกลลวงของยิวไซออนิสต์ในการที่จะโยนความขัดแย้งให้เกิดขึ้นระหว่างพี่น้องมุสลิมและพี่น้องชาวพุทธและท่านก็ประกาศอีกว่าในเร็ววันนี้ รัฐปาเลสไตน์จะได้รับเอกภาพด้วยการร่วมมือกันของประชาชาติอิสลามเราในแผ่นดินไทยจึงขอขานรับการเชิญชวนของท่านด้วยกับคำที่ว่าละบัยกะคามานี ละบัยกะคามานี ละบัยกะคามานี ท่านประกาศหลายๆครั้งว่า อิสราเอลรัฐชั่วนี้จะต้องถูกลบไปจากแผนที่โลกด้วยเร็ววันอัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮฺอักบัร แหลมย่ออันยิ่งใหญ่
ผู้หญิงถบถบถบไปด้านในหน่อยครับ
ของอิสราเอลไซออนิสต์
เปิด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 ทางนี้หน่อยให้เขาเห็นหน่อยเปิดนะอ่า
ก็คือธงชาติสีเหลืองอันนี้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ ของพี่น้องฮิซบุลลอฮ์ในเลบานอนพวกเขาต้องการที่จะทำลายล้างกระบวนการยิวยิวยิวไซออนิสต์ให้สิ้นซาก พวกเขาต้องการที่จะขับเคลื่อนและสนองตอบนโยบายของท่านอายะตุลลอฮ์อาลีคาเมนีผู้นำสูงสุด ของการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านดังนั้น ในวันนั้น ในสงครามไคบัร พี่น้องสนใจตั้งใจฟังนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราได้เผาคนแล้ว ในสงครามไคบัรที่ท่านศาสดาได้ทำการ ต่อสู้กับพวกยิวนัสรานีในวันนั้นไม่มีใครเลยที่สามารถพิชิตประตูไคบัรได้นอกจากอาลีอิบนุอบีตอลิบจึงเป็นสโลแกนที่ว่า
ลุ้น ลุ้น
เป็นสโลแกนที่แปลว่าไคบัรไคบัรยายะฮูดยันซุมุฮัมมัดซอฟยะฮูด ต้องการที่จะบอกว่าโอ้ยะฮูดีเอ๋ยวันนี้กองทัพของมุฮัมมัดมาแล้วในวันนั้นผู้ที่พิชิตยิวก็คืออาลีอิบนุอบีตอลิบวันนี้ผู้ที่พิชิตยิวก็คืออาลีคามานีละไปกคามานี ละไปกคามานี ละไปกคามานี ผมข ขอแจ้งข่าวดีกับพี่น้องผู้ศรัทธาให้รู้ว่า หลังจากที่รัฐบาลไทยได้ประกาศรับรองการจัดตั้งรัฐอิสราเอลการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ ได้นำความชื่นมื่น มาสู่อุมมะฮ์อิสลามประชาชาติอิสลามซึ่งมีมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคนทั่วทั้งโลก ปัจจุบันนี้เองรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้ลงมติ ผ่านครม.ในวันที่หนึ่งสิงหาประกาศให้รัฐบาลไทยมีความสัมพันธ์กับรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการอัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮฺอักบัร ดังนั้นธงชาติด้านขวามืออันนี้จะไม่เป็นที่แปลกอีกต่อไปสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทย เพราะว่าธงชาติอันนี้ถูกรับรองโดยมติของรัฐบาลไทยดังนั้นการเชิญชวนสรรเสริญสู่การปลดปล่อยเสรีภาพและอิสรภาพต่อพี่น้องที่อยู่ภายใต้ธงร่มอันนี้ คือเกียรติยศมุสลิมจะออกห่างจากการเกียรติยศทั้งหมดเหมือนกับขบวนการอาชูรอของอิหม่ามฮุเซนที่มีสโลแกนว่าไฮฮาตมินัซิลละ ไฮฮาตมินัซิลละ ไฮฮาตมินัซิลละ ผมจะขอกล่าวว่าปัจจุบันนี้เองพี่น้องปาเลสไตน์ถูกสังหารเป็นจำนวนมาก รัฐบาลยิวไซออนิสต์ได้ทำทุกวิถีทางในการที่จะทำลายบทขยี้พี่น้องของเราที่อยู่ในแผ่นดินนั้นพี่น้องปาเลสไตน์ได้ต่อสู้กับก้อนหินพี่น้องปาเลสไตน์ได้ต่อสู้กับหนังสติ๊กกับกองทัพแห่งอิสราเอลแต่เราก็จะบอกเลยตรงนี้ให้พี่น้องชาวไทยและชาวยิวไซออนิสต์ที่อยู่วันใดก็ตามถ้ามีการประกาศญิฮาดจากบุรุษผู้นี้เมื่อไหร่ จะไม่มีอิสราเอลยิวไซออนิสต์หรือ ซี ไอ เอ มีความงอกเงยหรือมีการใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขบนหน้าแผ่นดินนี้อัลลอฮฺ อัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮฺอักบัร ลาตาซิตวลาตันซะฮู เราจะขอกล่าวในที่นี้ว่า กลุ่มของพี่น้องเราที่ออกมาขับเคลื่อนในวันนี้มาโดยสันติปราศจากอาวุธ ไม่มีการต้องการที่จะสร้างความรำคาญหรือไม่ต้องการที่จะกระทำสิ่งใด พี่น้องผมขอย้อนไปสักนิดหนึ่งนะครับว่า พี่น้องของเราที่ใช้ชีวิตอยู่ในแผ่นดินอันนี้โดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระประมุขเราใช้ชีวิตอย่างร่มรื่นและมีเสรีภาพในการที่จะออกมาแสดงความคิด ในการที่จะจัดตั้งการชุมนุม เราจะเห็นได้เลยว่าชนชาติเปอร์เซียในอดีตคือชนชาติที่ช่วยเหลือ ราชอาณาจักรไทยมาอย่างตลอดเจ้าพระยาบรมราชนายกเชคอัห์มัดกุนี คืออัครนายกรัฐมนตรีและเป็นจุฬาราชมนตรีคนแรกที่สนองพระโอษฐ์ องค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชสนองพระโอษฐ์กันพระองค์เจ้าทรงธรรม ดังนั้นจะให้เรารู้เลยว่าพี่น้องชีอะห์หรือพี่น้องมุสลิมที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยนั้นทรงจงรักภักดีองค์พระประมุขมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันปัจจุบันนี้เองเราก็จงรักภักดีเราก็ใช้ชีวิตอยู่ในแผ่นดินที่มีเสรีภาพไม่มีหรอกครับที่เราจะหันหลังให้กับประเทศไทยแต่เราก็จะประกาศให้รู้เลยว่าเราก็ไม่มีวันที่จะเป็นมิตร กับยิวไซออนิสต์และสหรัฐอเมริกาเราพร้อมที่จะเป็นมิตรกับพวกเขาเมื่อพวกเขายื่นมือโดยที่ไม่มีระเบิดอยู่ข้างหลังแต่ถ้าวันใดก็ตามเขามีสิ่งอื่นเพื่อที่จะทำลายบทขยี้ลดเกียรติเราเราจะไม่มีวันลดเกียรติต่อหน้าพวกเรามาบาอเมริกา มาบาอเมริกา มาบาอเมริกา พี่น้องหน่วยงานของไทยครับทั้งสันติบาลข่าวกองสรพ ซี ไอ เอ มุสาที่อยู่ในที่นี้ ผมขอประกาศว่า ผมขอประกาศว่าในวันนี้นั้น เราไม่ใช่จัดการเดินชุมนุมเฉพาะสถานที่นี้แห่งเดียว พี่น้องจะต้องรู้ไว้เลยว่าการจัดเดินขบวน ในเชิงนี้นั้นมีอยู่ทั่วโลกวันนี้มีการจัดขบวนในกรุงลอนดอนวันนี้มีการจัดเดินขบวน ที่นิวยอร์ก สโลแกนของที่นั่นก็คือรักมัดจัดอยู่ที่บริเวณเทมส์เวอร์ที่นิวยอร์กเพราะฉะนั้นชาวไทยก็ต้องรู้เลยว่ากลุ่มคนที่มานี้ไม่ใช่เป็นกลุ่มคนที่มีความคิดเป็นอื่นเรามาเหมือนกับที่หลายๆประเทศได้ออกมาขับเคลื่อนดังนั้นเราขอประณาม